สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ทุกคนครับมื้อนี้เอาทิลาพามากินซุปหน่อไม้แล้วครับเด้อ ซุปหน่อไม้ครับแซ่บๆ ซุปแล้วบางหันครับเอ่อมีผักนำครับ ผักของสวนอ่า มีเอ่อ แก้วแก้วครับแก้วแก้วสำหรับซุปหน่อไม้ <coughs> มานะครับเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ เจริญอาหารเช้าอืม มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้แซ่บริมทาง <laughs> แซ่บบันอยู่ในร้านครับมื้อนี้ บรรยากาศดี มาครับบ้านกินข้าวนำกัน น้อง โดนโดนกินทีนึงมันสิ เขาท้ายไว้เนี่ยผมว่าซุปหน่อไม้บ่บ่ได้กินโดนหรอก คำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นคำตาเหลือก คำตาเหลือกก็คำใหญ่ๆ อืม คุยคำใหญ่ๆ อ้าปากแห้งๆ แล้วก็เหลือกตากินนะเขาเอิ้นคำตาเหลือกพี่น้อง มาครับมา เจริญอาหารเช้านำกัน แซ่บอยู่ ฝีมือนี่ ฝีมือนี่ผ่านอยู่ครับฝีมือเขาทายอยู่ อืม ต้องจังซี่ แล้วก็กินคำตาเหลือกอืม อืม ข้าวเกษตร ผักกระเฉด คือผักกระถินอืม ภาษาภาคกลางก็ผักกระถินเนาะ ภาษา บ้านผม เอิ้นผักเกษตร แซ่บคือกัน รสชาติเดียวกัน <laughs> มาครับมา ท่านกินข้าว ง่ายละไปพี่น้อง ผู้อยู่ทางไกลผู้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้ พากันเจริญอาหารเช้าละไป นี่ มาเจริญกันมาเนี่ยมาเจริญน้ำอ่าวเนี่ย อืม มากิน ข้าวแบบ แซ่บๆแล้วกัน อืม ยกให้สองโปเลยพี่น้อง แบบนี้ บรรยากาศวันนี้ก็ เป็น สีฮ้อนนี่หรอกมีแดดอยู่มื้อนี้เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งครับเมื่อวาน กรุงเทพฝนตกแห้ง เบิ่งฟ้าแล้วผมว่ามันสิตกทั่วอยู่เมื่อวาน ตก ตกทั่วพื้นที่อยู่ อืม ครับผมครับ อืม อาหารมันสาวสาวพี่น้อง อาหารบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บ แล้วเลย เพื่อตัว บ่เสียมาลองมันก็ได้อยู่จุฬาซอยสามเด้อพี่น้องเด้อ ถามหารถร้านยายอ่อนครับ ป้าอ่อนกับลุงพรอยู่ไสวะอยู่จุฬาซอยสามอยู่ร้านอยู่หม้องใดวะเขาสิบอกดอก เขตพื้นจุฬาเนี่ยเขารู้จักเบิดนะพี่น้อง เขาสิแนะนำร้าน เอาไป ครับ โอ้แซ่บอีหลี เข้าท่าอยู่ อืม ครับ อืม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับ คือจังข้อมูลสิเต็มอีกแล้วล่ะเดี๋ยวต้องไปลบอันเก่าออกอยู่พี่น้อง อืม ครับ มาครับมา เริ่ม จะเริ่มอาหารต่อ สำหรับคลิปนี้สำหรับคนเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ มันมันสิเบิดนะ